สามปัญหาหรือสามข้อที่คนอยากมีคู่ติดอยู่นะคะ ถ้าคุณแก้ได้ คุณจะมีคู่แบบที่คุณต้องการเลยนะคะ ปัญหาที่หนึ่งเลยก็คือใครก็ได้ คนที่บอกว่าใครก็ได้ คุณก็จะดึงดูดใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนขี้เหล้าเมายา คนเจ้าชู้ คนขี้โกหกอย่างเงี้ย คุณดึงดูดเข้ามาเพราะว่าคุณบอกว่าใครก็ได้ พอความรักของคุณมีปัญหาคุณเลิกลาไป คุณก็ไปว่าเขาทั้งๆที่ตัวคุณนั่นแหละเป็นคนดึงดูดเขาเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นปรับใหม่เลย ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองก็คือ คุณจะต้องมีบรรทัดฐานในชีวิตของคุณ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนี่ต้องเป็นคนแบบนี้ คุณจะต้องเลือกว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือฟิกไปเลยตั้งบรรทัดฐานตั้งมาตรฐานของคุณไว้ว่าต้องเป็นคนแบบนี้เท่านั้นนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และอันที่สามก็คือคุณจะต้องชัดเจนกับตัวเอง แล้วคุณจะต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณอยากได้คนแบบไหน คุณต้องการใคร คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าเรื่อยๆใครก็ได้ เดี๋ยวก็เจอคนที่ใช่ คุณอยากได้ใครคุณจะต้องเป็นคนแบบนั้นนะคะ ผู้ชายดีๆ ผู้ชายรวยๆ ผู้ชายหล่อโปรไฟล์ดี เขาก็จะต้องอยากได้คนที่มาตรฐานเหมือนกันกับเขา ผู้ชายแบบนี้เขาก็ต้องอยากได้ผู้หญิงที่พัฒนาแล้ว โปรไฟล์ดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องชัดเจนว่าคุณอยากได้คนแบบไหน แล้วคุณมาพัฒนาตัวเองให้ได้ตามที่ตัวเองอยากได้นะคะ คนที่อยากมีคู่นะคะ คุณต้องมาแก้สามข้อนี้เลย ถ้าคุณแก้สามข้อนี้แล้วรับรองว่าคุณจะได้ตามที่คุณต้องการทันทีใครที่อยากได้ข้อปลดล็อก อยากได้วิธีดึงดูดคนที่ใช่จริงๆ ไปโรงเรียนนะคะ ยี่สิบเอ็ด วิธีดึงดูดคนที่ใช่ ไปเจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ